หรือว่าเราสร้างห้องเล่นกันเองว่าอุ้ยขอบคุณตองด้วยครับห้าร้อยบีขอบคุณครับ
กูยืมไม่นะ
แสดงความยินดีฮะ
เฮ้ยพวกเด็กๆมันก็หลบกันไปดีนี่อย่างโอมามันเคารพกูไปดีพวกเฟซปลอมปล่อยมันตลกกันไปดีปล่อยพวกลูกตุ๊ดให้มันตบกันไปดีเห็นก่อนทัวร์มีฉากูดีถ้าพวกอยากดังภาษากูดีเข้ามาเลียตีนกูก็มาหากูดีแล้วกูถีบหน้าให้ไปสู่สุคติ
เย็ดแม่โย่ เลดแบ็กไซด์บีสไปดอปกา
Spike down B.
Give me, give me, give me, bro. Please, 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 please.
Last player standing.
พวกมึงนี่นะ
thirty seconds left.
งานไม่หาหาแต่เรื่องวู้ฮู้ ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
โนสโคปไปไงมึงอ่ะไอ้คนไทยนี่หว่า
Last round in the half.
Spend those creds before we lose them.
โอ้ย Jett Korean.
お前はもう死んでいる。
Our spike's down.
세지로 세지로.
Spike down B. Last player standing.
เอ้าไปทำอะไรกันที่ซีพี่มาแล้วน้อง
Surprise, motherfucker.
Three. Spike down C.
ๆเจอกูเสิร์ฟไง
One enemy remaining.
เจอกูเสิร์ฟไงไอ้เหี้ย
Reloading.
เป็นไง การถ้าจะยิงหลังได้อะมันต้องเกิดจากการอ่านเกม ถ้าพวกมึงไม่อ่านเกมอ่ะมันจะได้ยิงไหมไอ้บื้อ ต้องชมนี่สมอง สมองครับสมอง มาเดินซีซัวเดี๋ยวกูซัดให้ มามากูวางเป้าแบบBOOMBURAPAละ ขอแค่เล็บมึงเดินมา
Oh, sorry, pretty boy.
แบบไม่ต้องขยับเมาส์ แบบไม่ต้องขยับเมาส์เลยแบบเสิร์ฟพี่แม่ง toxic ผมอะไรวะมึงนี่แม่ง เสียงตีนหลอกครับ แต่ไม่สามารถหลอกพี่ได้พี่ไงเอา พุ่งเข้าไปแบบงามๆพุ่งเข้าไปแบบงามๆพุ่งเข้าไปแบบงามๆเขาเรียกพุ่งไปเสิร์ฟเขาเรียกพุ่งไปเสิร์ฟ ไอ้ยา เดีย
Last
Pocket pocket pocket
One pocket, one pocket, one low. Wait, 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 wait. One more shot low, shot low.
Spike down A.
กูว่าแล้วตาย โอ้ มันต้องเป้าแบบนี้แน่นอนเลยว่ะ รู้สึกยิงดีชิบหาย
Alarm bot out. Placing swarm grenade. Yikes. Oh. Reloading.
One enemy remaining. Spike down A.
อ่ะ
You should have seen your faces.
รีบปะเนี่ย
เฮ้ยไม่รีบครับ
มีธุระอะไรเปล่า
เอ่อ
โดดกลับโดดกลับโดดกลับ
What the fuck?
เฮเว่นเตะ
กด
เฮเว่นสองตัวเลย ตอนแรกมีเรสด้วยนะ เลสอยู่เฮเว่น
Last player standing. Spike down mid.
สวย
One enemy remaining.
สวย หลังวอแน่เลย Easy จริงด้วย
Hello, motherfucker.
เอ้ย โอ้ยแพ้ได้ไงอ่ะ แพ้ได้ไงวะ โอ้โห
คอนเทนต์